ที่ที่น่ารักนะคะน่ารักในในวงการเลยคือต้องบอกว่าเจเองอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานแบบเลละครคู่กันแบบอยู่ในงานระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นๆแต่ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกครั้งที่เจออะแบบเนี่ยความน่ารักของเขาคือเราไม่ได้ทํางานด้วยกันยาวแต่เจอแล้วไม่เหมือนแบบมันสนิทใจอะมันสนิทใจเขาก็กันเองเราก็กันเองมันเหมือนแบบมันมีความผูกพันแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้พอ พอพอแบบเขาเขาไปเราตกใจเหมือนกันเพราะว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วในในช่วงถ้าย้อนไปในในช่วงที่พอพอจะเริ่มทราบข่าวกันนะคะคือช่วงนั้นจริงๆเชียร์ก็พาตัดเข่าแล้วก็โรงพยาบาลที่พี่อ,อมตอนในช่วงนั้นที่ยังไม่ได้เป็นข่าวนะคะก็อยู่ที่เดียวกันเราเราแอบ แอบแบบได้ยินข่าวแวต่ตอนตั้งแต่ตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกโอ้คือเชีรยก็พาตัดเขา่าตอนนั้นก็เรื่องใหญ่ของตัวเองเหมือนกันแล้วก็มารู้ว่าพี่อมก็อยู่แบบใน,ใน,ใ,นในสภาวะที่แบบน่าตกใจกับภาวะโลกของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาเอาใจช่วยมาตลอดเลยจนจนแบบก่อนก่อนหน้านี้ยังเคยติดต่อเขาไปรายการอยู่เลยค่ะไปรายการด้วยกันแล้วพี่เขาก็ยังบอกว่าเออขอโทษนะอาจจะยังไม่ได้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็บอกว่าขอบคุณมากเลยที่นึกถึงเราก็ยังรู้สึกว่าโอ,อ้แบบ เหมือนไม่เป็นไรเลยทำงานไม่ทํางานไม่เป็นไรแต่ว่าให้พี่หายแล้วกัน<ม>ให้เออเดี๋ยวไว้ไว้ดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นน่าเรายังได้ยินข่าวอยู่เลยว่าพี่เขาดีขึ้น<ม>ในช่วงหนึ่งอะคะ่ะ<ม>วันนี้มาแบบรู้ว่าแบบเนี่ยจากไปก็ใจหายเหมือนกัน เราเราเองก็คือได้เจอกันตามงานช่องใช่ใช่ได้เจอกันตามงานของช่องค่ะแล้วคือพี่อ,อมอเขาจะเป็นคนหนึ่งที่แฟนคลับเขาเยอะมากแฟนคลับเขาเยอะแบบมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะนึกอ,ออกไหมคะมันจะแตกต่างจากคนอื่นอ่ะแล้วเวลามาเราจะเห็นถึงความเหนียวแน่นอ่ะแต่ก็อย่างอย่างที่เราคงไม่แปลกใจอ่ะว่ามันเจอกันแล้วก็เหมือนคุยกันแบบเฮ้ยฮะอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่เหมือนคนที่มีฟอร,ร์มอะไรอะค่ะคือเขาเป็นคนหนึ่งที่น่ารักมากที่แบบ มันไม่ได้เจองๆๆ่ายๆในวงการบันเทิงนะพูดก,กันตรงๆค <ขอ S 2> ่ะอือเฉเ่ยได้มีโอกาสบอกอะไรที่ออกมาสุดท้ายโอ้คือเชีรยก็ได้แบบเอ้ยคือเมื่อกี้ที่พูดก็พักผ่อนนะพี่นะพักผ่อนเพราะว่าการการที่เราเราได้เจอโรคที่มันตั้งรับกันไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วมันมันไม่รู้อะพูดนตรงโรคนี้มันไม่มีใครรู้เลยว่าเราจะจะอยู่ จะรอดหรือจะไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคะ่ะเชียก็ไม่รู้ว่าในช่วงที่ผ่านมาภาวะจิตใจหรืออะไรในการที่เราต้องต่อสู้กับความที่แบบเฮ้ยเราเราต้องอยู่เราต้องรอดนะกับโลกที่มันไม่แน่นอนเลยมันเป็นยังไงบ้างคะ่ะก็เป็นกำลังใจพี่เขาเพราะพี่เขาเป็นคนหนึ่งที่เพื่อนรักเยอะมากนะคะ<ม>แล้วก็แฟนคลับรักเยอะมากรวมถึงแบบใครได้ร่วมงานกับเขาได้เจอเขารักเขาทุกคนแหละวันนี้คือก็ได้จะบอกให้เขาแบบโอเคพักผ่อนที่แบบหลับให้สบายได้พูดอะไรกับแม่พ่อโอ้ย จริงๆที่แบบรู้สึกขึ้นมาเนี่ยคือเมื่อกี้แบบพอมาถึงเข้าไปหาแม่ก่อน,นะคะ่าแม่แม่บอกเออนมาให้ให้กำลังใจนะคะแม่เพราะว่ามันคงเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากของพอพะครอบครัวค่ะแล้วก็ได้เห็นถึงความพยายามสู้ของครอบครัวมันไม่มีใครพร้อมหร<ม>อกกับการจากไปะค่ะแต่ว่าก็ได้แต่ให้กำลังใจก็บีบมือให้กำลังใจคุณแม่เขาค่ะแบบหนูตั้งใจให้กำลังใจแม่นะอยากอยากมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอที่ผ่านมาหละเขาบอกพี่ผอเขาก็คือสู้ โลกงนี้มาด้วยโอ้โหเอาจริงนะเชียขนาดแค่ผ่าเขา่าอะทุกคนแค่เราทําอะไรไม่ได้เหมือนเดิมอะเหมือนจะลุกจะเดินจะจะ,จะเนี่ยจะนั่งแบบนั่งลงไปลุกขึ้นมาด้วยขาเดียวทํายังไม่ได้อะ่ะใจยังรู้สึกแย่มากเลยอะแล,แล้วกับกับพี่อ๋อมเองที่แบบ ภาวะของโลกมัน,มนแรงกว่าเราเยอะมากเราไม่รู้เลยว่าแบบเขาอยู่กับการต่อสู้อะไรในใจในตัวเขาบ้างมันมันทรมานใจอะคะ่ะก็เลยถึงแบบเมื่อกี้สิ่งที่ได้จะบอกแบบคําเดียวชัดๆเลยก็แบบพักผ่อนพี่พักผ่อนประมาณนี้ขอบคุณค่ะอิธ<อ>ีกรค่ะ